ไม่สูบบุหรี่ก็ไม่เสี่ยงจริงไหมคะ
ไม่จริงครับ เพราะว่าปัจจุบันก็พบว่ามีคนเป็นมะเร็งปอดมากขึ้น อายุน้อยลง เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นได้หมดเลย ก็เพราะมันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับบุหรี่มือสอง เรื่องพันธุกรรม การมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นการรับฝุ่นควันฝุ่น PM 2.5 ก็ล้วนอาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้ครับ
แล้วไม่มีอาการแปลว่าเราไม่มีโรคถูกไหมคะอาจารย์
ไม่จริงแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าตัวก้อนมะเร็งปอดมันยังเล็กๆ 1-2 เซนเนี่ย มันอาจจะยังไม่กดเบียดอวัยวะอะไร อาจจะยังไม่ทำให้เกิดอาการไอหรือไอเป็นเลือดได้ เพราะฉะนั้นเราควรต้องรีบมาตรวจนะครับ เพราะว่าถ้ายังเป็นก้อนเล็กๆ ถ้าสามารถพบเจอได้เร็ว ก็สามารถรักษาได้รวดเร็วและง่าย แล้วก็พยากรณ์โรคก็จะดีตามมาด้วย
หลายคนมีความเข้าใจว่าการตรวจมะเร็งจะต้องเจ็บหรือจะต้องผ่าจริงไหมคะอาจารย์
ไม่จริงครับ เพราะว่าการตรวจคัดกรองเนี่ย โดยเฉพาะถ้าในมะเร็งปอดเนี่ย เราจะทำการตรวจโดยการทำเป็น low dose CT scan ของปอด ก็คือมันเป็นการตรวจที่ง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่เจ็บตัว ไม่มีการแทงเจาะอะไรใดๆ เข้าไปกับร่างกายคนไข้ครับ อยากเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าปัจจุบันมะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่พบบ่อย แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ เลยอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการมาตรวจคัดกรองมะเร็งปอด ความเข้าใจผิดทั้ง 3 ข้อที่เราคุยกันไปแล้ว หมอขอได้เคลียร์ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากถ้ามีข้อสงสัยหรือถ้าคิดว่าตัวเองมีภาวะเสี่ยงเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาที่โรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อยเพื่อมาตรวจคัดกรองมะเร็งปอดได้ครับผม